สวัสดีครับเอาตาสวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
วุฒิกาฬสินธุ์สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ ช่อง
ว่างนะครับวันนี้จาก
วุฒิกาฬสินธุ์ครับ
ครับวันนี้ว่างจากภารกิจดูแลแม่ครับ
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว
มาแต่ไสอีกคือสิว่า
<laughs>
ได้
ไอมอเตอร์เวย์มาแล้วครับผม
ครับได้เสื้อรุ่นใหม่เด้อครับนี่เด้คุณมาใส่ตัวใหม่นะครับวันนี้เด้อครับวันนี้ของไอ้จอนวันนี้ครับวันนี้ใส่เสื้อไอ้จอนวันนี้ครับไอ้เกียรติอ้ายครับ
มีอะไรมาฝาก FC ครับ
มีไอ้เพลงครับวันนี้ เอาให้เลือกสองเพลงครับ
แนะนำน้องก็หน่อยครับได้ไหม
ตาชื่อจริงยังลูก
ชื่อสนธยากายราชเป็นภาษา
ครับไอ้เฟซบุ๊กเลยลูก
Facebook สนธยากายราชเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เอาบอกเบอร์โทร FC นั่นเลยลูกจะใครอยากโทรมาเล่นน้ำครับ
SUNTHAYA นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0925282028 ครับผม
ครับครับ ครับนี่แหละเบอร์โทรตาสุดรอด้วยครับที่นี่ไอ้น้องมอเตอร์เวย์ครับเดี๋ยวที่ ดันทั้งดิ่งให้ครับไอ้ดังไปน้ำกันออกข้อเสือน้ำกันเด้อครับเด้อรอปะนี่เนาะมันก็ต้องซอยกันเลยนะ
FC ว่า
ครับ
คิดถึงพี่มอเตอร์เวย์
กะคิดฮอดแฟนเพลงคือกันครับต้องมีภารกิจดูแลแม่ครับ
อืม
ดูแลแม่แม่ก็บ่ค่อยสบายปานใดจังนึงก็มอเตอร์เวย์ไปให้แม่ดูแลนำนะครับ <laughs> แต่ขอเงินแม่ใส่ครับตอนนี้จนแล้วครับไปจองรถไว้4คันแล้วครับจองรถไว้เขากำลังผลิตมาจากโรงงานอยู่ครับ
ก็จะ เที่ยวมาเรื่อยเนาะ
ก็มาเรื่อยๆครับเพราะว่าก็บ่ค่อยได้โบกแล้วครับเพราะว่าไอ้จอนย่านบ่ได้ร้องเพลงให้ครับเพิ่นแต่งเฮ็ดเพลงให้แหละครับอ้ายปวงบ่ห่วงน้องเด้อครับเด้อก็ ฝากไว้ติดตามเร็วๆนี้แหละครับใกล้สิคลอดแล้วครับกำลังตั้งครรภ์อยู่น้องล่ะกำลังตั้งครรภ์อยู่
มี
บัดนี้ ไอ้เพลง
เพล ง
ไอ้แพ้ได้จังไดเด้อครับเด้อ
อะไรมาฝาก
มอเตอร์เวย์ ไอ้โอ้ยบุตรคือเอามอเตอร์เวย์เป็นพระเอกว่ารอขนาดนี้ว่ะ บ่รอเนี้ยรอแต่เราใจเนาะ พระเอกก็ยังดีนะเราใจ
เราใจ ครับรอด้วย
ไอ้หนุ่มเสียงสุสนีเวพงศธรเด้อครับ เอาวุธว่าน้ำเนี่ย
รอแล้วก็เล้าใจ
แต่ไอ้เฝ้าผู้เดียวไรไอ้เขาจะว่าไอ้
ครับ
ได้80%เลยเด้อ FC ครับเดี๋ยวนี้ บอกไอ้จอนนี่นะครับไอ้จอนครับผมได้ 80% แล้วครับเหลืออีก 20% ก็เต็มร้อยครับเศร้าปากเศร้าตีงแหละไอ้คนดีของไอ้แหละก็ไอ้จ๋าเด้อก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับเด้อครับแม่ปูสุโธเด้อครับพอแม่อ้าวเสียเวลามันสิได้อัดหลายเนาะ
มีเพลงอะไรมาฝากครับวันนี้
ไอเอาเพียงเก็บไถขึ้นล้านก่อนครับได้บ่
เพลงไม่ได้
หรือว่าเอาเสียงแค้นจากแม่นชันก่อนก็ได้ครับมืออื่นค่อยเอาไม่ค่อยเอาเก็บไถขึ้นล้านเนาะครับเนาะ
มือนั้นของผม
แล้วมืออื่นของตามืออื่นของผมเด้อตาข้อไปน้ำอายก็ได้
วันนี้ พี่มอเตอร์เวย์
ไอเสียงแคนจากแมนชั่นครับ เอา1 2 3เลยบ่นี่
เอาร้องให้น้องเพื่อนร้องช่วยกันเนาะ
ครับครับ ลองช่วยกันเด้อตาเด้อตาช่วยอ้ายเด้อได้บ่เพลงนี้ วุดขึ้นก็โอเค1 2 3เลย
หนึ่งสองสาม
ได้ยินเสียงแคน ดังร้อยแลนมาจากแมนชั่น ไอ้นอครับอยู่อ่ะ
เดี๋ยว มันไม่ต้องคีย์
บอกไปเลยไปเลยไปต่อเลยทางนั้น
ไม่ต้องคีย์
คน
เดี๋ยว
ไกลบ้านเอาไหมบ่เอาไหมก็ได้เติมไม้ได้
มันไม่ต้องคีย์เอาใหม่
FC ครับ ต้องชี้บ่ได้ครับ
ในเพลงของอาจารย์ไหมไทยเนาะ
เสียงสูง ไม้ไทยขออนุญาตอาจารย์ไม้ไทยเขียวใจศิลป์เด้อครับเด้อครับครับแกมีโกของ เห็นแกมีโกบ่ ได้
ได้ยินเสียงแคน ดังลอยแล่นมาจากแม่
มาจากแม่นชัน
ชัน
ไผน้อพักอยู่หม่องนั้น คนไกลบ้านคือเฮา บ่นอตาตายกนะลูก ทำนองลายลองลายเศร้า ฟังแล้วเหงาคิดฮอดแม่พอ สะกิดใจให้คือพ่อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ
อ่ะ
พุทธา นับแต่ความจน
ผมลองมาได้
อะไรปะ
ความคนเป็นคนไกล
ไกลถิ่น
ถิ่น
ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น
หา ให้ ต้อง
ยากงานบ่เศร้า แต่เศร้า คำ มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม บ่ได้ ฟังลำคืนนี้เหมือนแค้นไทยถามว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป
ผู้ใด เป็นคน
เป็นคนเป่าแค้นกะสัง
เป่า
แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแห่งใจหลาย อยู่แม่นฉันยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ยานอายยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียง แคน เอาบุญนะ
ลายสุดแสนเสียงแคนเล่นจากแม่น
โอ้ย อ่อนเถอะวะ
เสียงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขา
คือปั้นเขา คน
คนบ้าน
บ้านเฮาฮักกันมันเกียน
เป่าอีกเนเดอร์หมอแคน
ช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไกลบ้าน
เอาให้พี่มอเตอร์เวย์ฝากเลยครับฝาก
ฝากด้วยนะครับกะสองสามมือจะได้มาเท่านึงนะครับบางเทื่อกะ สิมาคู่มืออยู่แล้วครับแต่ว่าสิเข้างานสายแน่เพราะว่าช่วงนี้กะกำลังทำงานเพลงอยู่ครับไอ้พวงมวงน้องอยู่ครับ
ครับ
กะฝากเพลงเสียงแค่จะแม่ชันแน่ครับไอ้เพจจังไหนน้องวุฒิเนาะ
ครับ
ครับครับวุฒิฝากเนี่ยเจ FC วุฒิเด้อ
ครับ ก็ฝากเป็น กำลังใจน้ำเนาะนะครับกำลังใจให้พี่มอเตอร์เวย์ด้วยนะครับผม
ครับครับผม ขอบคุณหลายๆไอ้ตาน้ำเด้อครับเด้อ
ครับ
ไอ้ตานะ
เดี๋ยว
บอกเบอร์โทรไปอีก
พบเจอกันเนาะนะครับ
วุฒิบอกเบอร์โทรน้ำเนี่ย เบอร์โทรวุฒิเนี่ย
ครับ เบอร์โทร
ครับวุฒิกาฬสินธุ์บอกเบอร์โทรแนวเท
ครับ
FC อยากโทรไปเล่นน้ำครับ
ครับผมก็ Facebook วุธกาฬสินธุ์นะครับผม
ครับ ของผมเฟซบุ๊กพงศธรสิงหาเวชด้วยครับพงศธรพ่อพานงองูสอสลาทอทงรอเรือครับสิงห์มีกระลั่นนะครับสออิงอสิงหอหาวอเอชอช้างเวทครับนี่นะจะได้พ่อเวทน้อยๆรอพอดีนะครับครับ
มาได้ ครับ โอเคครับ พบเจอกันใหม่
ครับบุ๊กออกเบอร์โทรได้ไหมเบอร์โทรไหมเบอร์โทร FC อยากโทรหาวุฒิ
ครับครับก็
เป็นการส่วนตัว
Facebook วุธกาฬสินธุ์นะครับ
เอาเฟซบุ๊กก็ได้บ่
ครับ
โอเคส่งมา message เนาะ
ครับถึงจะได้รู้ Facebook ได้
ครับครับผมครับครับครับ
ครับ
ต้าฝากยังไง FC เนี่ยลูก
ครับผมก็ฝากติดตามเฟซสนธยากายราชด้วยครับ แล้วก็เบอร์โทร
ฝากร้านท่านน้ำเนี่ย
ร้านจอนนี่แซบนะครับ
แค่นี้ ครับครับ
ครับผมคำนี้แหละครับ
มาทีมงานมาเขากล้องน้ำมันก็ได้ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวลองมาฟังเพลง
บ่
ฝากไว้สนิทก่อนเนาะนะครับผมก็ฝากมา
นั่นนี่ก่อนเนาะกำลาผ้าจากนะครับเด้อหักแพงแบ่งปันเด้อ
อุดหนุน ที่ร้านจอนนี่แซบด้วยเนาะนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้
ครับครับเขา ครับครับเจ้านี่แซ่บเด้อครับเด้อ มาอุดหนุนไอ้จอนผมหน่อยเด้อครับเด้อ
มอเตอร์เวย์น้องต้าด้วยนะครับผมก็
ครับครับครับ
ท่านมี
ฝากหน่อยเด้อครับ
ความสุข
หักแพงแบ่งปันครับขอบคุณที่หักกันเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวย นะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะรุนเนาะ
สุขภาพแข็งแรงเนาะนะครับผม
ให้วุฒิรอบ <laughs> วุฒิ
ครับก็ครับผมเดี๋ยวฝากไว้สนิทก่อนครับผมฝากไว้สนิทก่อนครับ
ครับครับอ่ะ ตา ครับครับหักแพงแบ่งปันขอบคุณที่เดินทางไปน้ำกันเด้อจับมือน้ำกันเด้อ FC เด้อครับขอบคุณหลายๆคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับ